การยุบพรรคต้องไม่เป็นการปิดกั้นสิทธิเสรีภาพ การยุบพรรค ก็ต่อเมื่อมีการใช้ความรุนแรงนอกกรอบรัฐธรรมนูญ การยุบพรรคต้องมีเหตุผลที่ชัดเจนไม่คลุมเครือสี่ประเด็นหลักที่ดร.สุรพลนิติไกรพจน์ซึ่งอดีตเคยเป็น อธิการธรรมศาสตร์แล้วก็เป็นนักกฎหมาย กกต.ดำเนินการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ไม่เปิดให้ผู้ถูกร้องแสดงหลักฐานอย่างเต็มที่ นี่คือข้อที่1ข้อต่อมาคือการเสนอร่างกฎหมายต่อรัฐสภา อาจารย์สุรพลบอกว่าวิญญูชนย่อมไม่อาจจะเห็นว่าการเสนอร่างกฎหมายต่อรัฐสภาเนี่ยเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายระบอบการปกครอง เสนอร่างกฎหมายต่อรัฐสภาเนี่ย มันจะเป็นการล้มล้างได้อย่างไร เซาะกร่อนบ่อนทำลายได้อย่างไร กฎหมายที่นำเสนอเสียงส่วนใหญ่สภาไม่ผ่านก็คือไม่ผ่าน ไม่ใช่ว่าจะมีความสามารถในการเซาะกร่อนบ่อนทำลายแต่ประการใด นี่ข้อ2ข้อ3การนำนโยบายไปหาเสียงไม่ได้ใช้กำลังบังคับ หรือความรุนแรงเพื่อเปลี่ยนระบอบการปกครอง และข้อ4สสไปร่วมชุมนุม และการประกันตัวมาตรา112เป็นการกระทำของบุคคล ใช้สิทธิตามกฎหมาย แยกจากภาระการกระทำของพรรคการยุบพรรคที่ผ่านมาหลายครั้งไม่เคยช่วยคลี่คลายวิกฤตทางการเมืองกลับสร้างความโกรธแค้นชิงชังให้เพิ่มยิ่งขึ้น ศาสตราจารย์ดร.สุรพลนิติไกรพจน์ดำรงวิทยาฐานะ ในศาสตราจารย์ในสาขาวิชากฎหมายมหาชน ในฐานะผู้มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์ เป็นที่ประจักษ์ทางด้านกฎหมายมหาชน พรรคการเมืองเป็นองค์กรที่มีสถานะเป็นตัวกลางเชื่อมต่อระหว่างประชาชนกับรัฐ ช่วยรวบรวมความปรารถนาที่หลากหลายของประชาชนเข้าด้วยกัน นำเสนอออกมาเป็นนโยบายของพรรคการเมือง โดยกระบวนการรวบรวมความคิดเห็นของประชาชน นำไปสู่ข้อเสนอในทางนโยบายของพรรคการเมือง มีจุดหมายเพื่อที่จะดึงดูดแรงสนับสนุนจากประชาชนให้กว้างขวางที่สุด เพื่อให้ได้รับแรงสนับสนุนจากประชาชนพรรคการเมืองย่อมต้องลดทอนข้อเสนอ ที่สุดโต่ง พยายามแสวงหาจุดร่วมที่ทุกฝ่ายยอมรับได้ ซึ่ง เมื่อได้รับเลือกตั้งแล้วก็ต้องพยายามผลักดันเจตจำนง ของประชาชนให้กลายเป็นกฎหมายหรือนโยบายของรัฐต่อไป เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานที่ได้รับการรับรองไว้ในรัฐธรรมนูญ ได้แก่สิทธิในการรวมกลุ่มกันทางการเมืองและสิทธิในการกำหนดเจตจำนงของตนเองดังนั้น มาตรการยุบพรรคการเมือง หากจะมีขึ้น ถ้าจะยุบพรรคการเมืองเนี่ยหากจะมีขึ้นเนี่ย จึงต้องอยู่กับภายใต้หลักการ สากล กล่าวคือการยุบพรรคการเมืองนั้นต้องเป็นการทางเลือกสุดท้ายที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ last recourse และมาตรการยุบพรรคการเมืองต้องไม่กระทบ สาระสำคัญแห่ง สิทธิ จนเกินสัดส่วน ภายใต้การใช้การตีความกฎหมายอย่างเคร่งครัด ลำพังการนำเสนอแนวคิดเพื่อแลกเปลี่ยน ผ่านกลไกต่างๆอย่างสันติของพรรคการเมืองภายใต้วิถีทางรัฐธรรมนูญ ไม่อาจจะเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลาย ผลลัพธ์ของการยุบพรรค ต้องเป็นการธำรงรักษาประชาธิปไตย ไม่ใช่เพื่อทำลายระบอบประชาธิปไตยนอกจากนี้มาตรการยุบพรรคการเมืองถูกถือเป็นมาตรการที่มีผลบังคับรุนแรง และไม่เป็นประชาธิปไตย ในตัวเอง ซึ่งการใช้มาตรการดังกล่าวนี้อาจารย์สุรพลบอก ถ้าใช้มาตรการดังกล่าวโดยไม่มีเหตุผลทางกฎหมาย และพยานหลักฐานที่ชัดเจนเชื่อถือรองรับ อย่างหนักแน่น หมายความว่าถ้าไม่ใช้เหตุผล ชัดเจนหนักแน่น ก็จะนำไปสู่คำถามถึงความชอบธรรมและประสิทธิภาพของมาตรการนี้ และองค์กร ที่กำหนด ให้ ใช้มาตรการนี้ด้วย ก็คือศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็ย่อมหมายถึงกกต.ด้วย ต้องพิจารณาอะไรบ้าง เรื่องการยุบพรรคหนึ่ง การยุบพรรคการเมืองต้องนำไปสู่การรักษาสิทธิเสรีภาพ ไม่ใช่เพื่อทำลายปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงออกและการรวมกลุ่ม เป็นพรรคการเมืองต่อไป ข้อที่สองการยุบพรรคต้องพิจารณา ต้องไม่เพียง แค่เป็นเพียงความคิดเห็นที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันแต่การกระทำหรือการแสดง ความคิดเห็นนั้นจะต้องมีองค์ประกอบ ของการใช้ความรุนแรงนอกกรอบกฎหมาย นอกกรอบรัฐธรรมนูญ การเรียกร้อง ความเปลี่ยนแปลงตามวิถีทางรัฐธรรมนูญโดยสันติวิธีนั้น ย่อมไม่เพียงพอที่จะเป็นเหตุแห่งการยุบพรรคข้อที่3อาจารย์สุรพลบอกว่าการยุบพรรคการเมืองนั้นมีเหตุแห่งความชอบธรรมเพียงพอหรือน่าเชื่อถือหรือไม่ และกฎหมายที่ระบุเหตุแห่งการยุบพรรคการเมืองนั้นต้องชัดเจนว่า ครอบคลุมการกระทำอะไรบ้าง โดยไม่คลุมเครือ ไม่กว้างขวางจนเกินไปข้อ 4 อาจารย์สุรพลบอกว่ากฎหมายที่ใช้ ในการยุบพรรคการเมืองต้องเป็นกฎหมายที่ตราขึ้น เพื่อให้มีผลบังคับใช้เป็นการทั่วไป ไม่เจาะจงใช้กับบุคคลหรือคณะบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยเฉพาะ โดยกฎหมายนั้นต้องตราขึ้นโดยผู้แทนปวงชน ที่มีกระบวนการนิติบัญญัติได้มาตรฐานและชอบธรรม อาจารย์สุรพลบอกว่าด้วยเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้น ถ้าหากมาตรการยุบพรรคการเมืองเปลี่ยนจากกลไกป้องกันประชาธิปไตย defensive mechanism มาเป็นอาวุธ weaponizing ในทางการเมือง การยุบพรรคการเมืองก็จะกลายเป็นการปิดพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ และบังคับและบีบบังคับให้สังคม ลดความหลากหลายของความคิดเห็นที่แตกต่างลง เป็นผลร้ายอันนำไปสู่การทำลายประชาธิปไตยเสียเองนอกจากนี้การยุบพรรคการเมือง ควรเป็นมาตรการสุดท้ายในระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย ที่มีการเลือกตั้งผู้แทนราษฎร หากมีมาตรการลงโทษอย่างอื่นมาใช้แทนการยุบพรรคการเมืองก็ควรจะนำมาบังคับใช้ แต่ถ้าจำเป็นต้องยุบพรรคการเมืองเกิดขึ้นจริงก็ควรจะปรากฏในรัฐธรรมนูญและกฎหมายอย่างชัดเจน และการกระทำของพรรคการเมืองที่ต้องถูกยุบนั้น ก็ต้องมีเหตุมาจาก การมีอุดมการณ์ตลอดจนการจัดตั้งองค์กรและกิจกรรมที่ขัด หรือแย้งกับอุดมการณ์พื้นฐานของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข และมีการแสดงออกผ่านการกระทำ แผนงานหรือคำปราศัยที่ชัดแจ้งว่า ต้องการเปลี่ยนแปลงอุดมการณ์รัฐ พื้นฐานของการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ด้วยความรุนแรง เพื่อให้ได้มา ซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยไม่เป็นไปตามวิถีทางแห่งรัฐธรรมนูญ มันต้องระบุชัดเจน การกระทำยังไง ทำอะไรอย่างไรถึงจะเข้าข่ายนี้ ไม่ใช่ให้ตีความ กฎหมายที่เขียนไว้กว้างๆลอยๆแต่ทั้งนี้การตีความเป็นไปแนวทางดังกล่าวจะต้องตีความโดยเคร่งครัด และมีพยานหลักฐานที่ชัดเจน ประกอบด้วย ยิ่งไปกว่านั้นในการพิจารณาคดียุบพรรคการเมืองศาลรัฐธรรมนูญพึงคำนึงถึงหลักเกณฑ์ที่ไทยเข้าไปเป็นภาคีสมาชิกในทางระหว่างประเทศรวมถึงแผนแนวปฏิบัติที่นานาอารยะประเทศได้วางหลักการเอาไว้